อาวุธลับทำลายมนุษย์ด้วยกันเอง อาวุธดังกล่าวที่มาในรูปแบบของความอดอยากโฮโลโดมอร์เรียกอีกอย่างว่าภัยพิบัติขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับ ในขณะนั้นยูเครนเองก็อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียต โซเวียตก็มีนโยบายใหม่ขึ้นมานะครับในรูปแบบเศรษฐกิจการทำนารวมที่เป็นแนวคิดของท่านผู้นำอย่างโจเซฟสตาลินการทำนารวมคือการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมดนะครับที่ปลูกขึ้นภายในยูเครนทั้งหมดก่อนจะส่งกลับไปยังสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในปัจจุบันนี้จากนั้นเขาก็จะทำการจัดสรรปันส่วนกลับมาให้ชาวยูเครนอีกครั้งทำไมถึงต้องทำงานซับซ้อนอะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าการส่งกลับมานั่นเองครับทางสหภาพโซเวียตกลับไม่ทำตามสัญญาที่นัดแนะกันเอาไว้ว่าชาวยูเครนจะได้รับการปันส่วนนี้ไปกินสุดท้ายนั้นชาวยูเครนต้องพบเจอกับภัยพิบัติขาดแคลนอาหารครั้งใหญ่ข้าวสารอาหารแห้งกลายเป็นของมีค่ามากกว่าเงินตราส่วนชาวนาชาวบ้านที่ปลูกไปนั้นก็เสียชีวิตส่วนใหญ่นะครับล้มตายจากความอดอยากเพราะเหตุผลดังกล่าวนะครับจึงทำให้ประวัติศาสตร์ชาติยูเครนกับรัสเซียมีปัญหากันมาตั้งแต่นั้นแหละครับ ต้นตอของปัญหาทั้งหมดเริ่มต้นมาจากช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับหลังจากที่มีการปฏิวัติรัสเซียขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ทางยูเครนเองก็อยากจะเป็นอิสรภาพจากรัสเซียนะครับในตอนนั้นสายตาประเทศรอบข้างนะครับที่มองมาหายูเครนในตอนนั้นต่างก็เป็นที่หมายปองของหลายๆประเทศเช่นโปแลนด์ออสเตรียฮังการีรัสเซียหรือแม้แต่ปัญหาทางการเมืองภายในเองซึ่งมันมีทั้งคนที่ต้องการอยู่กับรัสเซียต่อและคนที่อยากจะเป็นอิสรภาพนะครับด้วยปัญหานี้เองที่ทำให้เกิดสภาวะความขัดแย้งขึ้นมาที่คอยแย่งชิงกันภายในประเทศนะครับและมีความซับซ้อนค่อนข้างสูง ปัญหาดังกล่าวเริ่มขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับในช่วงเวลานั้นยูเครนตกเป็นคนกลางนะครับที่ถูกกองทัพหลายๆฝ่ายใช้เป็นสนามรบจนมาจบครบเครื่องอยู่ที่โปแลนด์นะครับแตกพ่ายให้กับรัสเซียไปอย่างขาดลอยจนนำไปสู่สนธิสัญญาสงบศึก Peace of Riga หลังจากแบ่งแยกดินแดนข้อพิพาทกับโปแลนด์เสร็จสิ้นไปแล้วนั้นครับสุดท้ายนั้นยูเครนต้องกลับเข้าสู่อ้อมกอดของรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตอีกครั้งถึงแม้ว่ายูเครนจะเป็นฝ่ายที่สนับสนุนความเป็นเอกราชของตัวเองนะครับที่ยังพอมีทหารหลงเหลืออยู่บ้างไปต่อสู้กับทางสหภาพโซเวียตแต่ด้วยกำลังที่อ่อนด้อยนะครับและไม่สามารถสู้กับโซเวียตได้ไหวบางส่วนที่แตกพ่ายจึงพากันหนีไปยังประเทศโปแลนด์ครับ ในทางการทหารดูเหมือนว่ารัสเซียหรือสหภาพโซเวียตจะได้เปรียบชาติอื่นๆเป็นอย่างมากแต่ปัญหาในโซเวียตเองก็มีเยอะมากเช่นกันครับจากปัญหาสหภาพแรงงานนะครับภายในประเทศการประท้วงภายในประเทศเองก็มีเยอะและวิกฤตการณ์ทางสังคมที่ทำให้โจเซฟสตาลินในช่วงเวลานั้นนะครับเข้ามามีบทบาทภายในสังคมมากยิ่งขึ้นด้วยการออกนโยบายที่เน้นจัดหนักจัดเต็มกับผู้ที่สร้างปัญหานะครับการก่อการร้ายการก่อความรุนแรงให้เด็ดขาดไปเลยและมุ่งเน้นให้มีการรวบรวมอำนาจไปอย่างศูนย์กลางเบ็ดเสร็จนะครับเรียบร้อยโรงเรียนโซเวียตจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับหลังจากที่เลนินผู้นำโซเวียตคนก่อนเสียชีวิตลงการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองภายในโซเวียตนะครับเรียกได้ว่าหนักจริงๆใครก็ตามที่ไม่มีแบ็คใหญ่หนุนหลังนะครับตายลูกเดียวอุ้มหายอะไรแบบนี้พรรคการเมืองหลายพรรคเข้ามามีบทบาทภายในสังคมนะครับมีการปลดตำแหน่งผู้ใหญ่นายพลหลายคนเป็นว่าเล่นนะครับจนมาไปจบอยู่ที่โจเซฟสตาลินนี่แหละก็ได้เข้ามาเทคโอเวอร์อย่างเต็มตัว จากการที่เขากำจัดคู่แข่งทางการเมืองออกไปเรื่อยๆนะครับไปจนหมดเลยในช่วงแรกๆที่สตาลินเข้ามานะครับสหภาพโซเวียตต้องเจอกับปัญหาขาดแคลนธัญพืชและความกังวลเกี่ยวกับการลุกลานของญี่ปุ่นสตาลินก็เลยไม่รอช้านะครับจึงเริ่มต้นนโยบายเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างกระทันหันและหันหลังให้กับระบบตลาดเสรีนิยมตัดปัญหานายทุนที่ร่ำรวยและกักตุนสินค้านะครับก่อนจะวางแผนยุทธศาสตร์ชาติห้าปี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมดที่ได้มานะครับจะต้องมาอยู่ในเครือสหภาพเพียงผู้เดียวจะต้องส่งเข้าส่วนกลางทั้งหมดนะครับไม่มีข้อยกเว้นหากผู้ใดฝ่าฝืนตายลูกเดียวครับ ส่วนหนึ่งที่ทำไปเช่นนี้ก็เพราะว่ากลัวเรื่องการลุกลานของกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะครับเช่นญี่ปุ่นฝรั่งเศสสหรัฐอาณาจักรและโปแลนด์เขาก็เลยจำเป็นต้องเตรียมการรับมือเตรียมเสบียงเอาไว้ในช่วงสงครามนะครับและนโยบายดังกล่าวนี้เองผลกระทบก็เลยตกมาอยู่ที่ชาวยูเครนซึ่งเป็นเมืองท่าอู่ข้าวอู่น้ำของโซเวียตชั้นดีเลยนะครับแต่ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับยูเครนตกเป็นที่เพ่งเล็งมากกว่าชาติอื่นๆในสหภาพโซเวียตเนื่องจากในอดีตที่ผ่านมานะครับยูเครนมีประวัติขอแยกตัวจากสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียและยังคงมีกลุ่มต่อต้านสหภาพโซเวียตหลงเหลืออยู่สตาลินจึงมีคำสั่งลงโทษชาวยูเครนที่สร้างปัญหานะครับลงโทษให้ได้มากที่สุดจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแน่นอนเชื่อกูเถอะก็จะส่งทหารเข้าไปนวดอย่างยูเครนนะครับยึดที่ดินทรัพย์สินของชาวบ้านผลผลิตทางการเกษตรของชาวนาทั้งหมดไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์ในฟาร์มนะครับก็โดนยกไปเหมือนกันสตาลินสร้างความชอบธรรมในครั้งนี้ด้วยการกล่าวหาชาวนานะครับว่าพวกเองน่ะเป็นพวกกุลักหรือกลุ่มนายทุนที่กักตุนสินค้าทางการเกษตรและที่ดินเพราะว่าพวกเองนั่นแหละที่ทำให้สินค้าราคาพุ่งขึ้นทั้งทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนะครับคนส่วนใหญ่ที่โดนหิ้วไปนั้นเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาเท่านั้น ตั้งแต่เดิมนะครับยูเครนนั้นเป็นประเทศเกษตรกรรมอยู่แล้วเมื่อชาวนายูเครนนะครับรู้ข่าวว่าจะมีการบังคับยึดที่ดินและทรัพย์สินทางการเกษตรชาวนาส่วนใหญ่หลายคนตัดสินใจเลือกที่จะฆ่าสัตว์เลี้ยงในฟาร์มของตัวเองทิ้งไปนะครับก่อนการจะเข้ายึดมาถึงนะครับก็เป็นการฆ่าล้างบางสัตว์ในฟาร์มตัวเองเริ่มขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ชาวนานะครับได้ฆ่าวัวม้าหมูแกะเป็นล้านตัวซึ่งส่วนใหญ่จะถูกนำไปกินและซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินตรานะครับจนทางสหภาพโซเวียตรายงานว่าวัวจำนวน ยี่สิบหกจุดหก ล้านตัวนะครับแกะ หกสิบสามจุดสี่ ล้านตัวหายไปจากยูเครนครับจากที่เคยมีการประเมินเอาไว้นะครับจู่ๆมันก็หายไปซะเฉยๆครับท่านผู้นำไม่นานเท่าไหร่นะครับชาวยูเครนก็เกมครับโดนทหารเข้าไปสิวที่บ้านเข้าให้รู้ตัวอีกทีก็อยู่ในรถฮัมวี่ซะแล้วสตาลินในตอนนั้นโมโหเป็นอย่างมากนะครับเพราะชาวนาคิดเล่นๆกับเขาก็จะสั่งให้ชาวนาชาวบ้านทั้งหมดนะครับห้ามออกจากบ้านห้ามมีการอพยพไปไหนทั้งสิ้นออกจากบ้านสองทุ่มมึงโดนยิงแน่นอนและยังถูกบังคับให้ปลูกพืชผลทางการเกษตรส่งไปยังส่วนกลางนะครับแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเมล็ดพันธุ์ทั้งหลายที่ใช้เพาะปลูกไม่สามารถนำผลผลิตของตัวเองที่ปลูกได้มาเก็บไว้กินครับมีเท่าไหร่ก็ต้องส่งเข้าส่วนกลางทั้งหมดนะครับไม่มีข้อยกเว้นและการเก็บเกี่ยวแต่ละครั้งก็จะต้องมีทหารเข้ามาค้นบ้านนะครับว่ามึงเล่นตุกติกอะไรป่ะหากผู้ใดฝ่าฝืนจะมีโทษจำคุกเบาๆนะครับไปจนถึงการประหารชีวิตหรือถูกเนรเทศให้ไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารอย่างไซบีเรียครับเรียกได้ว่าส่งไปตายชัดๆครับถ้าหากไปที่นั่นด้วยสภาพอากาศและปลูกหาอะไรไม่ขึ้น แทนที่โซเวียตหรือรัสเซียจะปฏิบัติตามนโยบายที่ตัวเองสร้างขึ้นมานะครับคือการส่งผลผลิตไปยังส่วนกลางแล้วนำผลผลิตดังกล่าวส่งไปกระจายให้กับประชาชนอีกทีแต่โซเวียตกลับเมินเฉยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะยูเครนครับทางโซเวียตไม่ยอมกระจายเสบียงให้กับชาวนาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับส่งผลให้เกิดสภาวะข้าวยากหมากแพงปล้นกันเพียบชาวนายูเครนไม่สามารถหาทางออกได้เลยแม้แต่น้อยครับคืนอยู่ต่อไปก็มีแต่ตายลูกเดียวแต่การจะฝ่าฝืนคำสั่งก็ต้องตายอีกทีนะครับผลจากนโยบายดังกล่าวที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มแย่ลงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีผู้เสียชีวิตจากความอดอยากมากขึ้นทุกๆวันชาวนาไม่สามารถเพาะปลูกพืชใดๆตามใจชอบหรือแม้กระทั่งแครอทหัวมันก็ทำไม่ได้ครับเนื่องจากเมล็ดพันธุ์ทั้งหลายถูกยึดไปจนหมดเกลี้ยงนะครับสิ่งที่ชาวนาส่วนใหญ่ในยูเครนใช้ในการประทังชีวิตก็คือการกินหมาแมวที่เลี้ยงเอาไว้นะครับรวมไปถึงกิ่งไม้ใช้เป็นเครื่องปรุงในการประกอบอาหารแน่นอนครับว่าวัตถุดิบเหล่านี้ต้องมีวันหมดไปนะครับแต่ทางส่วนกลางโซเวียตก็ยังคงเมินเฉยต่อพวกเขาเหล่าชาวบ้านที่ทนไม่ได้ต่อความหิวโหยนะครับเริ่มมีการเดินเข้าเมืองเป็นล้านคนนะครับเพื่อขอเศษอาหารนิดเดียวครับเมืองที่เต็มไปด้วยประชากรอันหนาแน่นนะครับแต่อาหารกลับไม่พอแจกจ่ายเหตุการณ์ร้ายๆก็เริ่มตามมาทันทีอาชญากรรมในยูเครนนะครับเพิ่มสูงมากกว่าครั้งไหนที่เคยมีมาผู้คนต่างแย่งชิงอาหารและมากไปกว่านั้นก็คือความอดอยากที่ทำให้ผู้คนนะครับเริ่มหันมาฆ่ากันเองเริ่มที่จะกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองครับ ในช่วงเวลานั้นมีผู้ต้องสงสัยมากกว่า สองพันห้าร้อย คนนะครับที่อยู่ใน list รายชื่อฆ่าคนเพื่อเอามากินหรือบางคนไม่มีทางเลือกก็จำเป็นต้องกินซากศพจากคนที่เพิ่งตายข้างทางครับจากความอดอยากที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับรวมๆแล้วมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนต่อวันครับยิ่งพื้นที่ชนบทหลังเขาห่างไกลความเจริญนะครับการเข้าถึงยากในการแจกจ่ายอาหารบางพื้นที่เสียชีวิตกันทั้งหมู่บ้านครับไม่มีบ้านไหนเลยครับที่มีเด็กอ่อนครอบครัวไม่สามารถดูแลได้ก็จะถูกนำไปฝังทั้งเป็นครับหรือบางคนตัดสินใจกินลูกตัวเองเพื่อประทังชีวิตและนี่ก็คือความเลวร้ายของเหตุการณ์ดังกล่าวที่มีชื่อว่าโฮโลโดมอร์ครับเรียกง่ายๆว่ามันคือการสังหารหมู่ดีๆนี่เองครับสตาลินก็คล้ายๆกับธานอสนะครับดีดนิ้วทีเดียวชาวยูเครนหายไปล้านคนโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมีการไต่ตองเอาไว้แล้วโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สิบสอง ล้านคนอย่างต่ำๆเลยเกือบ สี่ ล้านคนครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เสียชีวิตเกิดขึ้นจากความอดอยากล้วนๆถึงแม้ว่าชาวบ้านหลายคนจะพากันลุกขึ้นมาประท้วงนะครับแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จมีหลายคนโดนจับและประหารชีวิตทันทีเพื่อไม่ให้คนอื่นๆลุกสู้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะครับถูกทางสตาลินปกปิดความจริงเอาไว้หลายสิบปีเพื่อไม่ให้ท่านผู้นำเสื่อมเสียนั่นเองครับเนื่องจากนโยบายของเขาล้มเหลวหากมีใครหน้าไหนพยายามเปิดเผยเรื่องดังกล่าวนะครับท่านก็อาจจะถูกลบไปจากประวัติศาสตร์โซเวียต การที่ยูเครนเข้าร่วมกับสหภาพโซเวียตก็ถือว่าเป็นกระแสลบสำหรับชาวบ้านนะครับเนื่องจากแผนการยุทธศาสตร์ชาติ ห้า ปีของสตาลินเละไม่เป็นขี้มีการบังคับให้ชาวบ้านปลูกพืชที่ไม่คุ้นเคยในพื้นที่นะครับแน่นอนครับว่าผลผลิตชิบหายหมดครับเดี๋ยวผมไปปลูกหมามุ้ยแป๊บหนึ่งนะประเทศที่เคยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำในยุโรปนะครับยังประสบปัญหาความอดอยากขึ้นได้มีหรือที่ทางโซเวียตจะทนเฉยครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสามสิบสาม นะครับโซเวียตประสบปัญหาขาดแคลนอาหารอย่างหนักเช่นเดียวกับชาวยูเครนทั่วทั้งสหภาพโซเวียตมีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าถึงเจ็ด ล้านคนโดยไม่ได้รวมยูเครนนะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับสตาลินล้มเหลวในการวางแผนต่างๆผลผลิตที่เคยสูงในสมัยเลนินแต่ในตอนนี้นะครับลดลงหนักสุดๆโดยสตาลินมุ่งเน้นที่จะสร้างอุตสาหกรรมภายในเมืองเท่านั้นนะครับโดยไม่สนใจชาวบ้านที่อยู่รอบนอกเลยยิ่งกว่านั้นก็คือสตาลินไม่ยอมรับว่านโยบายของเขานะครับมีส่วนที่ทำให้สหภาพโซเวียตเกิดความขาดแคลนครั้งใหญ่จนเป็นเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายล้านคนแต่เขาก็ยังเก็บเรื่องนี้ไว้ใต้พรมนะครับไม่พูดไม่จาอะไรทั้งสิ้น ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับมีการร่างกฎหมายที่มีชื่อว่า Law of Spoilage ใครก็ตามที่เก็บเมล็ดพืชออกจากทุ่งนาจะถูกตัดสินจำคุกและด้วยกฎหมายนี้เองโดนไปเกือบ สองแสน คนครับส่วนใครที่คิดจะหนีออกนอกประเทศต้องคิดใหม่นะครับเพราะมีการบังคับใช้หนังสือซึ่งจำกัดประชาชนไว้ทุกเส้นทางนะครับว่าห้ามออกนอกพื้นที่คนที่แอบลักลอบหลบหนีออกจากเมืองก็จะโดนยิงทิ้งนะครับแน่นอนครับว่ามีผู้คนอย่างน้อยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนโดนยิง จากนโยบายที่สตาลินเป็นคนวางเอาไว้นะครับสตาลินไม่ใช่เพียงแค่ลงโทษชาวยูเครนเท่านั้นนะครับแต่เขาต้องบีบคั้นประชาชนให้ได้มากที่สุดถึงขนาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสตาลินได้ส่งโทรเลขโดยตรงไปหาชาวยูเครนนะครับเพื่อแจ้งเตือนให้ชาวบ้านว่าหากยังมีการแอบเก็บผลผลิตเอาไว้ในครอบครองนะครับหรือแม้แต่เมล็ดพันธุ์ใดๆก็ตามกูจะส่งทหารไปค้นมึงทั้งหมู่บ้านเลย การปราบปรามครั้งใหญ่นะครับเกิดขึ้นตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหล่าปัญญาชนที่พูดภาษายูเครนมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนครูสอนภาษายูเครนหลายคนถูกเนรเทศออกจากบ้านเกิดสถานศึกษาในยูเครนถูกปิดนะครับเมื่อโรงเรียนถูกปิดแล้วห้องสมุดจะไปจำเป็นเหี้ยอะไรล่ะก็ไม่จำเป็นต้องเรียนนะครับเพราะต้องมาทำนารวมศิลปวัฒนธรรมยูเครนหลายๆอย่างนะครับหายไปเกือบหมดผลที่ตามมาก็คือชาวยูเครนจำนวนมากมายก็หายไปเช่นกันบ้านเรือนที่เคยอาศัยอยู่ไม่มีคนนะครับจนต้องปล่อยร้างทิ้งไว้จนทางโซเวียตต้องส่งคนของตัวเองเข้ามาอยู่นะครับดังนั้นมันจึงไม่แปลกนะครับที่ในปัจจุบันนี้จะมีคนโปรรัสเซียในยูเครนโดยมีชาวยูเครนหลายคนนะครับพยายามกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองแต่ก็ต้องพบกับชาวรัสเซียที่มาตั้งรกรากทิ้งเอาไว้นะครับเหตุการณ์นี้จึงได้เกิดการต่อสู้ระหว่างชาวยูเครนกับชาวรัสเซียนะครับจนในเวลาต่อมามังกรพลัดถิ่นก็สามารถขับไล่คนนอกพื้นที่ออกไปได้ครับชาวรัสเซียที่มาตั้งรกรากกลับยอมแพ้พากันถอดใจเดินทางกลับบ้านเกิดไปยังแผ่นดินแม่หลายล้านคนแม้แต่ทางสหภาพโซเวียตก็ยังพยายามปกปิดเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าพ่ายแพ้แตกพ่ายให้กับชาวยูเครนความลับก็แดงออกมานะครับเนื่องจากมีนักข่าวเข้าไปในพื้นที่ก็จะมีการตีพิมพ์กระจายออกไปถึงเรื่องราวโฮโลโดมอร์นะครับมันมีหนังเรื่องหนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมจำชื่อไม่ได้เกี่ยวกับนักข่าวที่ไปทำงานอยู่ในยูเครนนี่แหละครับเอาข่าวนี้มาเผยแพร่จากสิ่งที่เกิดขึ้นเรียกได้ว่าชาวยูเครนในขณะนั้นอ่อนแอเป็นอย่างมากนะครับมันจึงไม่ต้องแปลกอะไรเลยนะครับว่าทำไมช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมานั้นเยอรมันเขาตียูเครนแตกได้อย่างง่ายๆเพราะความอ่อนแอของผู้คนที่อดอยากแร้นแค้นนะครับมีหนำซ้ำคนในพื้นที่ก็อยากให้เยอรมันชนะนะครับเพราะว่าตัวเองจะได้ปลดปล่อยหนีห่างจากสหภาพโซเวียตแต่ถึงอย่างนั้นชาวยูเครนก็ต้องเจอกับปัญหารอบด้านนะครับทั้งความอดอยากและสงครามยูเครนจมเข้าสู่ด้านมืดนะครับ dark ซะยิ่งกว่าหนังแบทแมนซะอีก ในภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะครับหัวโจกที่สำคัญอย่างโจเซฟสตาลินเสียชีวิตไปแล้วทางสหรัฐอเมริกาได้ตั้งคณะกรรมการเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์โฮโลโดมอร์และได้ข้อสรุปว่าโจเซฟสตาลินและพรรคพวกนะครับมีความผิดในข้อหาฆ่าประชาชนชาวยูเครนครั้งใหญ่ตลอดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับสหรัฐอเมริกาได้รับรองผลของเรื่องนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับว่าเรื่องทั้งหมดจากคณะกรรมการที่เข้าไปตรวจสอบนะครับเป็นเรื่องจริงจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับในที่สุดยูเครนก็เป็นอิสรภาพจากโซเวียตได้สำเร็จประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบและสนับสนุนต่อพระราชบัญญัติอิสรภาพนะครับมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เหตุการณ์โฮโลโดมอร์ยังคงย้ำเตือนชาวยูเครนว่าพวกเขาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมและในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับองค์การยูเนสโกได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆนะครับช่วยนำเรื่องราวต่างๆของโฮโลโดมอร์ที่เกิดขึ้นบรรจุเข้าในหนังสือแบบเรียนเพื่อให้คนรุ่นใหม่นะครับนำไปศึกษาความเป็นมาอันโหดร้ายของชาวยูเครนที่พบเจอยูเครนได้สร้างอนุสาวรีย์โฮโลโดมอร์ขึ้นนะครับเพื่อเป็นเกียรติและอุทิศให้กับผู้เสียชีวิตเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับชาวยูเครนจัดงานรำลึกถึงเหตุการณ์ทุกๆปีในวันเสาร์ที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนชาวยูเครนทั่วทุกมุมโลกนะครับพร้อมใจกันจุดเทียนรำลึกถึงผู้คนในเหตุการณ์โฮโลโดมอร์